สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน มื้อนี้ผมก็จะมารีวิวฮังต่อครับ รังต่อหัวเสือ นี่ก็ใหญ่ครับ เคลือบแข็งครับ ส่งลูกค้า งามครับผม ความแข็ง แข็งโป๊กครับ แข็งโป๊กครับ สวยงาม สามารถเก็บได้ดนนะครับ ถ้าเคลือบแล้ว แข็งมากๆ เลย ลูกค้าจะมารับเองครับ รังนี้ งามครับ นี่ครับผม น้ำยาเคลือบ หลายคนถาม น้ำยาเคลือบลังต่อหัวเสือ เป็นน้ำยาเรซิน ไปหาซื้อใช้กันได้ครับ ไม่มีผิดหวัง แต่ราคาแพง แข็งโป๊ก โอเคครับผม ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ